เด้อ โอ้ ยามมื้อเช้าเสียงนกเสียงหนู ฟังเด้อค่ะเด้อ เสียงนกเสียงหนู ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่เด้อเพื่อนๆ โอ้ย ป่ามาคุณค่ะเพื่อนๆ อาหารคุณยายไลก็หมดค่ะ ไม่ได้ไปซื้อเลยค่ะ ฝนก็ตกอยู่นี่ โอ้ย พอดีปิ้ง ฝนตกรินๆ ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบ อาหารคุณยายไลก็หมดค่ะ ไม่ได้ไปซื้อเลยค่ะ ฝนก็ตกอยู่นี่ โอ้ย พอดีปิ้ง ได้ยินเสียงยายไลละมาละค่ะเพื่อนๆ ปลาแสนรู้เนาะเพื่อนๆ เพิ่นเคยได้กินเหยื่อนำเนาะ ก็เลาะเด้อค่ะเด้อ เลาะนำไฮ่นำนา นำฮั้วนำสวนเด้อค่ะ พุ้นน่ะ หญ้าก็หลายหลายเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณยายไลสิถางแปน โอ้ แสนรู้ขนาดเด้อเพื่อนๆ ได้ยินเสียงยายไลก็มาล่ะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อมาให้กินเด้อ ฝนตกรินๆ ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบ เดินก็สิบ่ได้เพื่อนๆ เอ้ย ฮกหลาย ยายไลจะพาไปดูสวนฝรั่งยายไลเด้อ แต่รกได้รกมาก อาหารคุณยายไลก็หมดค่ะ ไม่ได้ไปซื้อเลยค่ะ ฝนก็ตกอยู่นี่ โอ้ย พอดีปิ้ง ฝนตกรินๆ ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบหกคักเถอะบัดนี้ เอา หญ้าก็อยู่ส่วนหญ้า ข้าวอยู่ส่วนข้าวแล้วเพื่อนๆ ฮกคักค่ะ ยายไลถางบ่ไหวดอกเด้อ ตื่นเช้ามายายไลก็เลาะไฮ่เลาะสวนเด้อเพื่อนๆ โอ้ย ก็มาเบิ่งปลาซอยยายไลแหน่เพื่อนๆ ยายไลสิถางแปน เราไปก่อน หากินอาหารธรรมชาติก่อนเด้อ ก็เลาะเด้อค่ะเด้อ เลาะนำไฮ่นำนา นำฮั้วนำสวนเด้อค่ะ พุ้นน่ะ หญ้าก็หลายหลายเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณยายไลสิถางแปน โอ้ย แต่ว่าอยู่ในเขาไคแน่บ่ค่อยมีหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่ ก็เลาะเด้อค่ะเด้อ เลาะนำไฮ่นำนา นำฮั้วนำสวนเด้อค่ะ พุ้นน่ะ หญ้าก็หลายหลายเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณยายไลสิถางแปน โอ้ อาหารคุณยายไลก็หมดค่ะ ไม่ได้ไปซื้อเลยค่ะ ฝนก็ตกอยู่นี่ โอ้ย พอดีปิ้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ บ่อปลาคุณยายไรได้ยินเสียงยายไรเพิ่นมาแล้วเพื่อนๆ ปิ้งได้แล้วปลาดุกคุณยายไร โอ้ย แต่ว่าอยู่ใน เขาไข่แน่บ่ค่อยมีหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่ เราบ่หัวบางส่วนค่ะพุ่นน่ะหญ้าโอ้ย บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆค่ะเด้อ โอ้ยามมื้อเช้าเสียงนกเสียงหนู ฟังเด้อค่ะเด้อเสียงนกเสียงหนู เราไปก่อนหากินอาหารธรรมชาติก่อนเด้อ อาหารคุณยายไรก็หมดค่ะไม่ได้ไปซื้อเลยค่ะฝนก็ตกอยู่นี่ โอ้ย พอดีปิ้ง ฝนตกลินๆค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบ บ่อปลาคุณยายไรได้ยินเสียงยายไรเพิ่นมาแล้วเพื่อนๆ ปิ้งได้แล้วปลาดุกคุณยายไร เราบ่หัวบางส่วนค่ะพุ่นน่ะหญ้าโอ้ย บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆคุณค่ะเพื่อนๆ เราบ่หัวบางส่วนค่ะพุ่นน่ะหญ้าโอ้ย บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ กำลังเขียวขจีบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วค่ะ มีอะไรก็เลาะน้ำไห้น้ำนาเด้อค่ะเด้อ ชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่เด้อเพื่อนๆ โอ้ยป่ามา ฝนตกลินๆค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะเพื่อนๆ เซนลูกขนาดเด้อเพื่อนๆได้ยินเสียงอะไรก็มาล่ะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อมาให้กินเด้อ เพื่อนปลาดุก ปลาดุกก็โตแล้ว เพื่อนเพื่อน เพื่อนปลาดุก ปลาดุกก็โตแล้ว โอ้ย แต่ว่าอยู่ใน เขาไข่แน่บ่ค่อยมีหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่ เราบ่หัวบางส่วนค่ะพุ่นน่ะหญ้าโอ้ย บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเพื่อน ก็เลาะเด้อค่ะเด้อ เลาะนำไฮ่นำนา นำฮั้วนำสวนเด้อค่ะ พุ้นน่ะ หญ้าก็หลายหลายเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณยายไลสิถางแปน โอ้ ทำยังไงถึงจะถางแปนเนาะ คือฮกแท้เนาะ ฮกคักแท้บัดนี้ เอา หญ้าก็อยู่ส่วนหญ้า ข้าวอยู่ส่วนข้าวแล้วเพื่อนๆ ฮกคักค่ะ ยายไลถางบ่ไหวดอกเด้อ เด้อเพื่อนๆ ทำยังไงถึงจะถางแปนเนาะ คือฮกแท้เนาะ เดินก็สิบ่ได้เพื่อนๆ เอ้ย ฮกหลาย ยายไลจะพาไปดูสวนฝรั่งยายไลเด้อ แต่รกได้รกมากเพื่อน ปลาดุก ปลาดุกก็โตแล้ว แสนลูกขนาดเด้อเพื่อนๆ ได้ยินเสียงยายไลก็มาล่ะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อมาให้กินเด้อ ข้าวก็กำลังงามเด้อเพื่อนๆ ฝนตกมีน้ำเนาะค่ะเนาะ อาหารคุณยายไลก็หมดค่ะ ไม่ได้ไปซื้อเลยค่ะ ฝนก็ตกอยู่นี่ โอ้ย พอดีปิ้งเพื่อน ปลาดุก ปลาดุกก็โตแล้ว อาหารคุณยายไลก็หมดค่ะ ไม่ได้ไปซื้อเลยค่ะ ฝนก็ตกอยู่นี่ โอ้ย พอดีปิ้ง คุณค่ะเพื่อนๆ คุณค่ะเพื่อนๆ ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่เด้อเพื่อนๆ โอ้ย ป่ามา โอ้ย แต่ว่าอยู่ในเขาไคแน่บ่ค่อยมีหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่ โอ้ย เพิ่นได้ยินเสียงบ่ได้เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ เพิ่นเคยกินอาหารนำเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ มาแล้ว มาแล้ว อาหารคุณยายไลก็หมดค่ะ ไม่ได้ไปซื้อเลยค่ะ ฝนก็ตกอยู่นี่ โอ้ย พอดีปิ้งเพื่อน ปลาดุก ปลาดุกก็โตแล้ว ได้ยินเสียงยายไลละมาล่ะค่ะเพื่อนๆ ปลาแสนรู้เนาะเพื่อนๆ เพิ่นเคยได้กินเหยื่อนำเนาะ ก็เลาะเด้อค่ะเด้อ เลาะนำไฮ่นำนา นำฮั้วนำสวนเด้อค่ะ พุ้นน่ะ หญ้าก็หลายหลายเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณยายไลสิถางแปน โอ้ ทำยังไงถึงจะถางแปนเนาะ คือฮกแท้เนาะ โอ้ย แต่ว่าอยู่ในเขาไคแน่บ่ค่อยมีหญ้าเนาะค่ะเนาะนี่ รอไปก่อน หากินอาหารธรรมชาติก่อนเด้อ ทำยังไงถึงจะถางเป็นเนาะ คือฮกแท้เนาะ คุณค่ะเพื่อนๆ เราไปก่อน หากินอาหารธรรมชาติก่อนเด้อ เพื่อนๆ ไปดูฝรั่งลูกโตๆ ของคุณยายไร โอ้ โอ้ โอ้